ว้าว ชาว S23 ใครอยากได้ไฟวิ่งรอบขอบจอเท่ๆแบบนี้ ทำยังไง ไปติดตามรับชมกันเลย ไฟวิ่งรอบขอบจอเมื่อมีการแจ้งเตือน ทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องติดตั้งแอปใดๆเพิ่มเติม ทำยังไงไปติดตามกันเลยนะครับ สำหรับตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็ ไปตรงแถบเมนูการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไปยังรูปแบบการ pop-up และการแจ้งเตือน เสร็จแล้วให้เลือก รูปแบบ Lightning นะครับนี่ครับ มีทั้งหมด 12 รูปแบบด้วยกันให้เราเลือกนะครับ เราเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ลองกดดูได้นะครับว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ดูตัวอย่างด้วยนะครับ มีทั้งหมด 12 รูปแบบด้วยกัน ลองเลือกรูปแบบกันดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ เป็นรูปแบบหัวใจก็มีนะครับ มีการแจ้งเตือนก็จะมีหัวใจเข้ามานะครับ มันจะเป็นแบบพลุหรือจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ลองดูกันนะครับ ชอบแบบไหน แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนสีนะครับ ลองเลือก ลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับ สีเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนยังไง เลือกได้กันตามใจชอบเลยนะครับ และที่สำคัญยังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ความโปร่งใสนะครับ มากน้อยแค่ไหน ความโปร่งใสมากก็คือแสงจะสว่างน้อยนะครับ ความโปร่งใสน้อยแสงจะสว่างมากครับ ความกว้างความแคบของหน้าจอนะครับ ลอง สไลด์เล่นกันดูนะครับ ช่วงเวลาสั้นยาวนานยังไงก็แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ส่วนผมก็ชอบเป็นตัวนี่นะครับ แต่ยิบระยับนะครับ ตัวนี้สวยงามดูดีนะครับ สีก็ตามใจชอบนะครับ สีนี้ก็คือสีของตัวการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ชอบสีไหนยังไงก็ลองกันดูนะครับ นี่นะครับ ความสูงผมจะเปิดไว้ระดับกลาง อันนี้เป็นเวลาของไฟวิ่งรอบขอบจอนะครับ ว่าจะให้วิ่งนาน แค่ไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ แต่ผมก็ชอบแค่นี้ก็กดเรียบร้อย แค่นี้ก็ได้ไฟวิ่งรอบขอบจอเมื่อมีการแจ้งเตือน ของเราแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลย และไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ